เรามาดูการทำจอรถยนต์ของ Honda HRV นะครับ สามารถดู YouTube ขณะขับรถได้ ขั้นแรกเราจะทำการเอาตัวนี้ออกนะครับ เราดึงออกได้เลย มันแค่เป็นหมุดยึดอยู่เฉยๆนะครับ คือหลักการเราจะทำการใส่สายปลดล็อกนั่นเองนะครับ พอดึงตัวนี้ออกมาเสร็จปุ๊บนะครับ มันจะมีน็อตอยู่2ตัวตัวนี้ รุ่นนี้ทำง่ายนะครับ ไม่ได้ทำอะไรมากมายเลยแค่ ดึงออกแล้วก็คลายน็อต2ตัวตัวนี้ นะครับ ก็ใช้ไขควงยาวนะครับ ขัน เดี๋ยวเรามาดูกันวิธีการเอาออกนะครับ โอเค เราก็ ขันน็อตออกทั้ง2ตัวเลยครับ ปกติเวลาเราขับรถเนี่ยนะครับ เราจะไม่สามารถดูพวกคลิปในจอตัวนี้ได้เลยนะครับ แต่หลังจากทำเสร็จเนี่ย เราสามารถสัมผัสหน้าจอแล้วก็เปิด YouTube ในจอตรงนั้นได้เลยนะ แต่ว่ามันจะต้องมีแอปตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Web Link เป็นตัวช่วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค ก็ดูเป็นแนวทางนะ ไม่ยากครับ ง่ายๆ ถ้าท่านไหนใช้ Honda HRV ก็ดูเป็นแนวทางนะครับ หลังจากคลายน็อตออกเสร็จปุ๊บก็ดึงตัวนี้ออกมาครับ ดึงนิดเดียวก็หลุดแล้วเห็นไหมเนี่ยครับ มันจะเป็นล็อกอยู่ เราก็ทำการค่อยๆดึงออกมา เสร็จแล้วมันจะมีขาสลักอยู่นะครับ ให้ทำการยกขึ้นนิดนึงแล้วก็ค่อยปลดออกมา มันจะมีขาสลักที่มันติดอยู่นิดนึงนะครับ เนี่ยครับ ออกมาได้ละ ออกมา โอเคนะครับ เวลาทำก็ ประคองไว้นะครับ เสร็จเรียบร้อยทีนี้เรามาดูครับ สายที่เราจะทำการ ใส่สายปลดล็อกคือตัวไหนตัวนี้นะ นี่ ตัวนี้มันสวมอยู่นะครับ ให้ทำการบีบแล้วก็ดึงออกเลย เราจะใส่สายปลดล็อกตัวนี้เข้าไปนะครับ ตัวนี้ผมสั่งมาจาก Lazada มั้งนะครับ ประมาณ300กว่าบาทนะครับ ไม่แพงนะ เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวปลดล็อกตัวนี้ให้ดูก่อนนะครับ บีบแล้วก็ดึงสลักออก มันจะทำยากนิดนึงเพราะว่ามันแคบอะเนี่ยครับ สายที่เราได้มา สายเส้นนี้นะครับ200กว่าบาทหรือ300กว่าประมาณเนี้ยนะครับ เสียบเข้าไป นะครับ เสียบเข้าไป มันตรงรุ่นเลยนะครับ แค่เสียบสาย แล้วก็เอาอีกฝั่งหนึ่งมาเสียบเข้าที่เครื่องแค่นี้นะครับ มันแคบนิดนึงเนาะ โอเค นะครับ ก็ดันให้มันเข้าล็อกนะครับ ดันให้มันเข้าล็อก เสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็ทำการเอาสวมเข้าที่เดิมครับทีนี้ ตรงขามันมีล็อกนะครับ แล้วก็ดันเข้า แล้วก็สวมกึ๊บเข้าไปเหมือนเดิม เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะครับ โอเค จากนั้นก็ทำการขันน็อตอัดคืนครับ2ตัว เป็นรุ่นที่ทำง่ายนะครับ ถ้าเราไปให้ร้านทำให้ก็ค่าแรงน่าจะไม่ต่ำกว่า 300-400 หรืออาจจะ 500 เนาะนะครับ บวกสายเข้าไปอาจจะเป็นประมาณ 1,000 ถึง 1,500 นะ แต่อันนี้เราทำเองนะครับ ก็ใช้งบไม่เกิน 300 กว่านะครับ ไม่ถึง 400 ด้วยซ้ำนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็เอาตัวนี้สวมคืนครับ วางตรงตำแหน่งแล้วก็ดันเข้าเท่านั้นเอง มันจะมีตำแหน่งของมันอยู่นะครับเนี่ยก็วางเข้า ก็คือมันเป็นหมุดเฉยๆอะครับ หมุดล็อกเนี่ย ดันเข้าปุ๊บเข้าไปแค่นี้เสร็จละ โอเค ก็ปิดแค่นี้ เดี๋ยวเรามาทำการลองทดสอบครับทีนี้ ตัวนี้เราจะทำการทดสอบนะครับ คือจอตัวนี้มันเป็นจอ Android ใช่ไหม ปกติมันจะมี Android Auto นะครับ ทีนี้เราจะใช้แอปตัว Wavelink นะครับ เราจะต้องทำการโหลดแอปตัวนี้มาไว้ในโทรศัพท์ก่อนนะ เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตาแอปนะครับ นี่หน้าตาแอปเป็นแบบนี้ เราไปที่ Play Store เลยนะครับ แล้วก็ทำการกดโหลดออกมา Wavelink Host นะครับ ก็จะเป็นตัวช่วยในการทำให้เราเชื่อมมือถือนะครับ เหมือนกับ Android Auto เนาะ ทีนี้หลังจากเราโหลดมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในมือถือเราก็จะเป็นลักษณะแอปแบบนี้ ให้ทำการแตะเปิดเลย พอแตะขึ้นมาครั้งแรกนะครับ มันจะให้เราทำการตั้งค่าอนุญาตนะ เราก็ต้องกดอนุญาตทั้งหมดนะครับ เพื่อให้ตัวแอปเนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับรถยนต์ได้นะครับนะกดเปิดอนุญาตมันจะมีให้เปิดอยู่ หลังจากที่เราทำการตั้งค่าเสร็จก็กดถัดไปนะครับเนี่ยเสร็จสิ้นการตั้งค่า มันก็จะมีลักษณะขึ้นมาลักษณะหน้าตาแบบนี้ ทีนี้ให้เราเอาสายชาร์จของเรานะครับ เอา USB ออกนะ เอาหัวปลั๊กออกนะครับ เอาฝั่ง USB เนี่ยเสียบเข้าที่รถยนต์ครับ ก็เหมือนกับที่เราเสียบชาร์จนั่นแหละ แต่มันเสียบสายนะครับ ทีนี้จอรถยนต์เนี่ยมันยังไม่รู้จัก Wavelink นะครับ ให้เราทำการรีเซ็ตจอก่อน วิธีการรีเซ็ตก็ไปที่ตั้งค่านะเนี่ยเราจะเห็นว่ามันตอนนี้มันเชื่อม Android Auto มันยังไม่มี YouTube ใช่ไหมนะครับ แต่ว่าตัวที่เราจะใช้คือ Wavelink นะ ให้เราไปที่ตั้งค่านะครับตั้งค่า แล้วเลื่อนลงมามันจะมีคำว่า reset ครับ รีเซ็ตก่อนนะ เดี๋ยวรีเซ็ตก่อนนะครับ รีเซ็ตนะครับ รีเซ็ตจอ กดรีเซ็ตปั๊บเข้าไป จากนั้นจอก็จะรีสตาร์ทแป๊บเดียวนะครับเนี่ยขึ้นมาเรียบร้อยกดตกลงครับทีนี้เป็นลักษณะว่างเปล่าละทีนี้ลองเชื่อมต่อครับ มันจะให้เราทำการเลือกระหว่าง Android Auto กับ Wavelink ครับทีนี้เราก็ทำการกดตกลงครับ เชื่อม Wavelink กับจอ เสร็จแล้วตัวแอปนะครับ มันจะทำการติดตั้ง YouTube ติดตั้งเบราว์เซอร์ลงไปที่จอรถยนต์ให้เรานะครับตัวเว็บตัวแอปเนี่ยมันทำงานอัตโนมัติ มันจะใช้เวลาในการโหลดนะครับ แล้วก็ปล่อยให้มันโหลดไปมันโหลดก็จะใช้เวลาพอสมควรนะครับ ถ้ามัน error ก็ปล่อยมันนะครับ หรืออาจจะกดเชื่อมต่อเรื่อยๆนะ เพราะว่ามันต้องโหลดแอปอะลงที่ตัวแอปของWavelink เพื่อทำการเชื่อมโยงนั่นเอง โอเคเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่มันโหลดเสร็จนะ มันจะใช้เวลาประมาณสัก10กว่านาทีตัวนี้ โอเค หลังจากเราทำการโหลดนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้มันจะวิ่งไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันถึง 100%ปุ๊บ หน้าจอก็จะขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้เราลองเลื่อนดูนะครับ ลองเลื่อนดูตัวนี้ตัวโปรแกรมที่มือถือเนี่ยแอปที่มือถือเราก็กดออกเลยครับ ไม่ต้องใช้อะไรแล้วทีนี้นะครับ กดออก ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่หน้าจอรถยนต์ทีนี้ รถยนต์ถ้าเราเลื่อนมาด้านขวามือนะ มันจะมีให้เราใช้งาน YouTube อยู่นะครับ เนี่ยครับ จะเห็นว่าจะมี YouTube ขึ้นมาละลองกดเข้าไปกดเล่นลองดูใช้งานได้เลย หรือเบราว์เซอร์เราสามารถไปติดตั้งแอปเพิ่มในเว็บลิงก์ในโทรศัพท์เพิ่มได้นะเนี่ยครับเห็นไหมแตะเข้าไป เราสามารถสัมผัสหน้าจอได้เลยนะครับ เปิดใช้งานได้เลย โทรศัพท์ของเราก็เอาวางไว้ธรรมดาครับ อยากดูอะไรก็พิมพ์ค้นหาแล้วก็เปิดดูเหมือนกับ iPad เราอะเหมือนกับแท็บเล็ตนะพูดง่ายๆนะครับเนี่ยครับ ตัว YouTube มันก็จะโผล่ขึ้นมาแล้วก็เลื่อนใช้งานเหมือนโทรศัพท์เลยนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะลองทดสอบนะ เปิดคลิปโดเรมอนให้ดูสักอันนึงนะ ทีนี้ตอนที่เราเปิดคลิปอยู่เนี่ย เดี๋ยวลองดูนะ เดี๋ยวผมจะลองใส่กล้องถอยหลังนะครับ ดูว่ามันจะตัดให้ไหมนะครับ ตอนนี้กำลังเปิดโดเรมอนนะครับ ดูนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะลองถอยหลังครับทีนี้นะครับ ตอนนี้กำลังสตาร์ทรถแล้วก็ขับรถนะครับลองเข้าเกียร์ถอยหลังครับปั๊บปึ๊บเห็นไหมกล้องก็สลับอัตโนมัติเลย ตอนนี้จะเห็นว่าปกติเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหรืออะไรมันจะตัดเลยใช่ไหมแต่ตอนนี้เราถอยปุ๊บนะครับ มันก็สามารถเล่น YouTube ได้ปกตินะเป็นกล้องถอยมันก็ถอยมันก็สลับให้อัตโนมัติตอนนี้เราก็ใช้งานได้เลยครับ ขอบคุณครับ